สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางไปพระธาตุภูเพ็กนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:58 เราอยู่ที่พรรณานิคมแล้ว ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาก็จะถึงพระธาตุภูเพ็กกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับพระธาตุภูเพ็กกันก่อนนะคะ ปราสาทพระธาตุภูเพ็กหรือพระธาตุภูเพ็กเป็นปราสาทหินขอมโบราณตั้งอยู่บนยอดเขาภูพานตำบลนาหัวบ่ออำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะคะ โดยการที่เราจะขึ้นไปชมความงามของปราสาทหินแห่งนี้นะคะ ต้องเดินผ่านขั้นบันไดขึ้นไปถึง 491 ขั้นเลยนะคะ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ รับชมต่อกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่จะเป็นวัดพระธาตุภูเพ็กนะคะ จะอยู่ข้างล่างนะคะ เราต้องขับรถขึ้นไปอีกตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปจอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปตรงปราสาทพระธาตุภูเพ็กนะคะ
แต่ส่วนมากเขาเอาแต่รถไอ้ กระบะมา
ใช่ ไหนจอดรถตรงไหน เนี่ย ข้างเหรอได้ไหม
เราก็ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถนะคะ นี่ตรงนี้ก็รถก็จอดกัน วันที่มาก็ฝนตกนะคะ ก็มีรถจอดกันอยู่ 2-3 คันนะคะ ก็จอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปนะคะ
มึงชันมาก
มึงกูถ่ายแค่นี้นะ
เดี๋ยวขึ้นไปกลางๆถ่ายวิวเราจะไปด้วยกัน
ตอนนี้เราก็ถึงภูเพ็กแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นบันไดไป ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบน
มึงกูพาเชียร์ไปเข้าห้องน้ำ
ด้วยนะวันนี้
ความสำคัญด้านประวัติศาสตร์ของพระธาตุภูเพ็ก 1. เป็นโบราณสถานสมัยขอม แสดงอิทธิพลทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมในภาคอีสาน 2. เป็นศูนย์รวมความศรัทธาและความเชื่อถือของชุมชน ทั้งในพุทธศาสนาและความเชื่อดั้งเดิม 3. มีคุณค่าทางโบราณคดีและสถาปัตยกรรม แม้สร้างไม่เสร็จ แต่สะท้อนเทคนิคการก่อสร้างโบราณ 4. เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์และดาราศาสตร์พื้นบ้าน 5. ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดสกลนคร
ตอนนี้เราก็ถึงเดินขึ้นมาถึงปราสาทของภูเพกแล้วนะคะ นี่ข้างหลังปราสาทของภูเพกเข้าไปภาคเอา โอเค นี่นะคะบรรยากาศฝนตกเย้ เราเดินดูรอบปราสาทรอบกันนะคะ
ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของพระธาตุภูเพ็ก สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เป็นศาสนสถานในวัฒนธรรมขอมโบราณ แต่เดิมอาจเป็นศาสนาฮินดู ต่อมาจึงถูกดัดแปลงเป็นพุทธศาสนา ปราสาทแห่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ขาดหลังคาและยอด ปราสาทมีตำนานว่าเกิดจากการแข่งขันระหว่างชายและหญิง ในการสร้างพระธาตุเพื่อบรรจุพระอุรังคธาตุ โดยกลุ่มชายได้ละทิ้งการสร้าง เพราะกลอุบายของกลุ่มหญิง ทำให้มีชื่อว่าพระธาตุภูเพ็ก ปัจจุบันถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สวยงาม
ขึ้นไปไหว้ข้างบนกันนะคะ ตรงปราสาทพระธาตุภูเพ็ก สามารถขึ้นไปได้นะคะ เราก็ถอดรองเท้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปไหว้ในข้างในค่ะ
เราควรตีตั้งแต่เรามาถึงแล้ว ไม่แต่นั้นมันไม่มีไม้ มันไม่มีไม้ มันมีแต่ระฆัง เราไม่เห็น เออ เราไม่เห็น
สรุปสั้นๆนะคะ ปราสาทพระธาตุภูเพ็กเป็นโบราณสถานสำคัญที่ช่วยศึกษาประวัติศาสตร์ด้านศิลปะ ความเชื่อและสังคมของคนโบราณในลุ่มน้ำโขง อีกทั้งยังเป็นหลักฐานที่สะท้อนความสัมพันธ์ทางการเมืองและวัฒนธรรมกับอาณาจักรขอม และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เสริมสร้างอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นค่ะ
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ